เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน นางสาวสุดาวรรณ จันกลิ่น ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสกลนคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ อายุราชการรวม หก ปี ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนสว่างแดนดิน ตั้งอยู่ในอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียนจำนวน สองพันหกร้อยสามสิบสี่ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน แบ่งเป็นครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะจำนวน เจ็ด คน ปัจจุบันดิฉันจัดการเรียนการสอนห้องเรียนปกติ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ปฏิบัติการสอนในรายวิชาศิลปะ สาระทัศนศิลป์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และรายวิชาศิลปะ สาระนาฏศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายวิชาศิลปะ สาระนาฏศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ธรรมชาติของรายวิชาศิลปะ สาระนาฏศิลป์ ส่วนใหญ่จะเป็นการปฏิบัติตามชุดการแสดงต่างๆ ที่ได้ถูกออกแบบไว้แล้ว โดยครูผู้สอนสาธิตให้นักเรียนปฏิบัติตามในชั้นเรียน นักเรียนจึงมักไม่กล้าแสดงความคิดเห็น เพราะขาดความรู้ความเข้าใจในท่ารำ ไม่เกิดกระบวนการคิดสร้างสรรค์ จึงไม่สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน หลังจากดิฉันเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ดิฉันจึงเกิดแรงบันดาลใจ และนำวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มาปรับใช้กับนักเรียน โดยเน้นการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองมากกว่าปฏิบัติตามครูผู้สอน ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเองด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ กระตุ้น และอำนวยความสะดวกให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ นักเรียนกล้าคิด กล้าทำ มีจินตนาการที่สร้างสรรค์ กล้าออกแบบ กล้าแสดงความคิดเห็น สามารถนำไปปรับใช้ในสถานการณ์อื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นับว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับครูผู้สอน เนื่องจากนักเรียนยังคงติดการปฏิบัติตามครูผู้สอน แต่ถ้านักเรียนได้ออกแบบผลงานด้วยตนเองแล้ว นักเรียนจะเกิดความภาคภูมิใจ และมีความรู้คงทนถาวรค่ะ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบร่วมมือ เป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น ดิฉันได้นำมาออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเริ่มจากวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด จากนั้นพิจารณาเลือกเนื้อหาเรื่องรำตีบทของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เพราะเรื่องนี้เป็นพื้นฐานการแสดงและการรับชมการแสดง หากนักเรียนไม่เข้าใจจะไม่สามารถอธิบายหรือปฏิบัติภาษาท่าทางนาฏศิลป์เพื่อสื่อความหมายได้ เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านความร่วมมือการทำงานเป็นทีม การคิดแก้ปัญหา และการรับผิดชอบต่อการทำงานร่วมกัน ตลอดทั้งพัฒนาให้นักเรียนเกิดสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนี้ จึงเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลาง ครูผู้สอนจัดนักเรียนเป็นกลุ่ม กลุ่มละ ห้าถึงหก คน คละความรู้ ความสามารถ ให้นักเรียนในกลุ่มร่วมกันระดมความคิดออกแบบ คิดสร้างสรรค์การแสดงภาษาท่าทางนาฏศิลป์ ให้สอดคล้องกับเนื้อเพลง โดยให้นักเรียนนำนาฏยศัพท์ ภาษาท่าที่เรียนไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้ว มาประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน เป็นผลงานของตนเอง ผ่านกระบวนการทำงานกลุ่ม ในระหว่างทำกิจกรรมนั้น นักเรียนได้เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนได้อย่างน่าสนใจ ได้สร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันมากกว่าการแข่งขัน นักเรียนเรียนรู้ความรับผิดชอบร่วมกัน มีวินัยการทำงาน และแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ ครูผู้สอนเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติด้วยตนเอง และทำให้นักเรียนตระหนักว่าการสร้างสรรค์ผลงานไม่ใช่เรื่องยาก และทุกคนสามารถทำได้ค่ะ สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนนั้น มีการฝึกทักษะให้นักเรียนนำเสนอหน้าชั้นเรียน ให้มีทักษะการพูดสื่อสาร และแสดงทักษะเฉพาะทางนาฏศิลป์คือ การรำตีบท ในขั้นตอนนี้แสดงให้เห็นว่านักเรียนได้รับการฝึกฝน ปฏิบัติซ้ำๆ ก็จะเกิดทักษะที่ดี การนำเสนอหน้าชั้นเรียนก็ราบรื่น ส่งเสริมให้นักเรียนมีความมั่นใจ กล้าแสดงออก ภาคภูมิใจในผลงาน กล้าคิด กล้าทำในครั้งต่อๆไปค่ะ สำหรับสื่อการสอนนะคะ ดิฉันได้ใช้สื่อวิดีโอ การแสดงรำตีบทให้นักเรียนชม เพื่อให้เกิดจินตนาการสร้างสรรค์ พร้อมทั้งร่วมกันวิเคราะห์รูปแบบการแสดง เพื่อหาข้อบกพร่องและจุดเด่นของการแสดง นักเรียนสามารถนำไปปรับประยุกต์ หรือพัฒนาผลงานของตัวเองได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ใช้สื่อการเรียนแบบประสบการณ์ตรง ตามทฤษฎีของเอ็ดการ์เดล เป็นประสบการณ์ที่เป็นรูปธรรมมากที่สุด เป็นสื่อการสอนที่สร้างประสบการณ์ให้ผู้เรียนสามารถรับรู้ และเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง จากการจัดกิจกรรม การแสดงภาษาท่าทางนาฏศิลป์ ประกอบเนื้อเพลงหรือรำตีบทได้จริงค่ะ จากการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้เทคนิควิธีการเรียนรู้แบบร่วมมือ ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องรำตีบท มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงของผู้เรียน ทำให้นักเรียนสร้างความรู้ได้ด้วยตนเองจากการทำงานกลุ่ม ปฏิบัติทักษะทางนาฏศิลป์ได้อย่างมั่นใจ กล้าคิด กล้าแสดงออก และกล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้น มีความกระตือรือร้น มีความสุข สนุกในการทำกิจกรรม และแสดงออกด้วยความสนใจ สอดคล้องกับสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ค่ะ